คนก็
อันนี้คือเป็นแบบยังไงอะแนวทางสำหรับคนงบน้อยแล้ว
สูงสุดได้แหละ
165
เอาละครับก็ขอ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NTL Channel นะครับก็วันนี้เรา อยู่กันเย็นๆริมทุ่งนานะครับวันนี้ไม่ได้มาทำอะไรครับวันนี้จะมาถ่ายรายการใหม่ ชื่อรายการว่ายังคิดชื่อรายการไม่ออกช่างมันเถอะ ไป เราไปดูเลยเดี๋ยวว่าวันนี้เรามีรถอะไรมาให้รีวิวครับ
สวัสดีครับผม
นี่ครับ อันนี้มีรถอะไรมาให้รีวิวครับ
เป็น Forza 350 ครับ RS ตัว 2022
จี
ก่อนล่าสุดก่อนล่าสุด
คันนี้ทุกคนจะคุ้นอยู่แล้วนะพอตั้งแต่ไปทริปนครนายกก็ไปนะทริปที่ไปทำบุญก็ไปนะทุกคนก็คือรถเพื่อนผมเองครับ
เขาเรียกเป็นรถ service
นี่ผมจะบอกเลยตอนไปทริปนครนายกยังเป็นหน้าซิ่งอยู่นะครับตอนนี้ทำเป็นหน้าเดิมแล้ว มาถามเหตุผลเลย ทำไมถึงกลับมาเป็นหน้าเดิมครับ
ก็ อยากเลิกทรงซิ่งละเบื่อแล้วก็เลยอยากทำ touring เที่ยวต่างจังหวัดแค่นั้นเอง
นั่งวัด ก็ คันนี้ทั้งหมดเนี่ยที่ทำไปอ่ะโดนค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่
ต้อง
แบบคิดรวมๆเลย
พูดว่าคันนี้ เป็น Forza คนจนดีกว่า
เฮ้ยฟอร์ซ่าคนจน
คือแต่งแบบว่า อะไรไม่ได้เต็มนี่ทรงภายนอกเดิมๆส่วนมากจะไปลง พวก ของจุกจิกเล็กๆน้อยๆในเครื่องมากกว่า
มานั้นเริ่มชิ้นแรกเลยชิ้นแรกคุณฟาโรอยากจะแนะนำอะไรเป็นพิเศษครับ
ก็
ชิ้นแรก
น่าเป็นโช้คแกสซี่ตอนนี้
ดูโชว์
โช้คหลังโช้คหลัง
ไปดูโชว์กันดีกว่า
ในรถไม่ได้ล้างเลย
นี่ครับ
ปุบปับปุบปับ
นี่ครับโชว์แคตตี้นะทุกคน มันมืดหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเย็นแล้ว อันนี้โดนมาคู่เท่าไหร่
3,500อันนี้เป็นตัวสูง380ตัวเตี้ยสุดของแกสซี่เลย ตรงรุ่นฟอร์ซ่านะ380นี่คือเตี้ยสุดละ
สองรุ่นนะครับทุกคน มาชิ้นต่อไปเลย
จริงๆจริงๆตอนแรกเป็นหน้าซิ่ง
แต่ทุกคนอาจจะ ยังแบบ คนที่เข้ามาดูใหม่อาจจะยังไม่เห็นว่าหน้าซิ่งเป็นไงเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู ปะนี่ขึ้นรูปหน้าซิ่ง
ตอนแรกนี่มันเป็นอุกกระจกคาร์บอนอุกระจกคาร์บอนซื้อมา ประมาณ1,700แล้วก็ชิววันนี้500แต่ชิววันนี้ใส่ชิว เป็นชิวเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนเป็นชิวเดิม อันนี้เป็นชิวซิ่งละ ชิวซิ่งเนี่ย500แล้วตอนนี้ก็กลับมาเป็นหน้าเดิม เพราะว่าอยากใช้เที่ยว touring ครับตอนนี้
ก็มีชิ้นไหนครับชิ้นไหน
ตอนนี้มีชุดโหลดหน้า
โหลด
เป็นของ โรงกลึงช่างงานนครปฐมนะครับ แต่ว่ามันตัวนี้มันไม่ได้เป็น
โหลดกี่นิ้ว
ตัวสปริงโหลดนะเป็นอันนี้คือตัดแกนเลย
อันนี้ตัดแกนเลยนะทุกคนคงเห็นนะ
เพราะว่าช่างเขาบอกว่า feel มันเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่ได้กลับจะไปกลับสูงเท่าเดิมอยู่แล้ว feel เหมือนกันแล้วก็ราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่ง
อันนี้โหลดมากี่นิ้ว
2 นิ้ว2 นิ้ว
2 นิ้วครับตัดแกนใช่ไหม
ใช่
ตัดแกน
ตัดแกนเซ็ตน้ำมันใหม่ ก็เนี่ยมีน็อตเล็กน้อยตรงนี้ชิลซิ่ง
อ่า อ่า
แล้วก็นี่ก็เป็นท่อเลดคอกลวย
อ่าเป็นท่อผ่าอะไรครับ
ผ่าเปิด
ผ่าเปิด
ไส้ตรงเลยอันนี้ลั่นๆเลย
ไหนขอฟังเสียงหน่อย เบิ้ลเล็กๆน้อยๆพอ ก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็มีอะไรอีก ภายนอก
เนี่ยเผื่อไอ้นี่นะเผื่อคนสงสัยว่าทำไมเสียงท่อแน่นๆอันนี้คือ
อาจ อ่า
รถอุด EGR มาแล้ว
อ่า
EGR มันตอนแรกมันเอาไอเสียไปบำบัดเสียงท่อมันก็จะออกไม่เต็มแต่พออุด
อ่า
EGR แล้วนี่ตรงนี้ จะเป็นอะไรวะสายลอกนี่ครับสายลอกเซนเซอร์
อ่า
จริงๆมันจะมีเซนเซอร์ตรงนี้หลัง EGR ตรงนี้เพื่อเสียบแต่ก็ซื้อเซนเซอร์เนี้ยมาเสียบหลอกไว้
อ่า
แล้วนี่ก็อุด EGR แล้วก็ไม่มีแล้วภายนอก
อืม อ่า
ตอนนี้ก็เป็นสเต็ปไอ้นี่นะ ข้าง Open Cam
อืมโอเว่น
ลิ้นนอน
ไม่ได้ทำลูกเดิม
ลูกเดิม
ลูกเดิมนะครับ open cam สเต็ปนี้โดนมาเท่าไหร่รวมท่อ ยังไม่รวมท่ออ่ะยังไม่รวมท่อ
ยังไม่รวมท่อ ก็ บวกลบก็เกือบหมื่น
อืม
ประมาณนั้นไม่ถึงหมื่นนะ
เตรียมงบไว้ประมาณ10,000นะครับถ้าใครอยากทำสเต็ปนี้
10,000เหลืออยู่
สเต็ป
ถ้าเกิดอันนี้10,000นี่คือซื้อของมาใส่เองนะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าไปตามร้านพวกนี้ก็น่าจะหมื่นบวก
อ่า แล้ว
ชาม
ชามของใคร
อันนี้เป็นอะไรรวมมิตรเลยแหละ
อ่า
ชามเป็นของโรงกลึงช่างบิ๊กนนทบุรี
อ่า
แล้วก็ เฟืองท้ายเป็น HLK งานปกติเลย
อ่า
เฟืองท้ายตอนนี้ใส่15 31
อ่า
ลิ้นเป็นลิ้นเดิมขวาน39มิล
อืม
หัวฉีด พายาตะ270 ซีซี
อืม
ไล่20นะครับคันนี้
อืม ก็คือโดย
แล้วก็มีแคม
อ่า
ช่างอันสระบุรีแค่นั้น
อ่า ก็คือโดยรวมเห็นสภาพภายนอกก็คือเดิมๆนะทุกคน
ใช่
แต่อย่าไปหาด้านเล่นนะคันนี้เคยวิ่งสูงสุดได้เท่าไหร่
165
165นะครับทุกคน
จริงๆจริงๆนี่คือไม่แรงนะสำหรับ Forza ด้วยกัน เพราะว่า step ข้าง open cam เนี่ยวิ่งคือวิ่ง170บวกกันแล้ว แต่นี่คือ เราซื้ออะไรของนู้นอันนี้มาใส่เรางบไม่ถึงไงงบไม่ถึงแบบไปตู้มเดียวตามร้านหมื่นกว่าบาทอะไรอย่างงี้ ก็อันนี้ก็ซื้อของมาใส่ทีละชิ้นทีละชิ้น นี่ก็ มีคอกองเลสเนี่ยเข้ากองเดิม อันนี้เป็นตัวอุดกองนะของ HYB นี่เป็น HYB สองตัวตัวอุดกองนี่ของ HYB แล้วก็ยางคอกอง HYB แล้วก็จะมี สายระบายน้ำมันเครื่องในไม่เห็นหรอกเป็นของ HYB แล้วอันนี้ก็ ระบายเฟืองท้าย อันนี้ก็ HYB เหมือนกัน มีระบายเฟืองท้ายตรงนี้ จริงๆจริงๆระบายเฟืองท้ายนี่มันเป็นของดูดสด แต่ว่าตอนแรกลองดูดสดแล้วไม่ตอบโจทย์ใช้ใต้เบาะไม่ได้ ก็เลยทำลิ้นนอนเหมือนเดิมแต่ว่าไม่รู้ ก็ขี้เกียจขายก็เลยใส่ข้างๆกองแบบนี้ ยังไม่ได้ยึดอะไรแหละอันนี้แค่เหน็บไว้เฉย งานรีบงานรีบ อันนี้แข้งก็เป็นแข้ง2023สับมา
อันนี้ก็สี่ล้อเดิมนะทุกคนแต่แค่เป็น
อันนี้เป็นตัวท็อป
ยา งอะไรนะ
ยาง Pirelli
ยาง Pirelli
ตัวนี้จะเป็น Pirelli Scooter ไม่ได้เป็นตัวสปอร์ต ถ้าตัวสปอร์ตมันจะเป็นลายสายฟ้า
อันนี้เท่าไหร่ยางหลังเท่าไหร่ ไม่ใช่ราคา
120/40
120/40นะทุกคน
อันนี้มันจะ up size กว่าเดิมมาหน่อยนี่140/70
อันนี้ทุกคนเห็นไหม140/70นะทุกคน
มันจะอ้วนราคายางเดิมหน่อย แล้วข้างหน้ามันจะเป็นแก้มเตี้ย
ข้างหน้า
ข้างหน้ามันจะดูสปอร์ตเลยแก้มเตี้ย
เสียงทุกคน ก็เป็นเท่าไหร่นะอันนี้ก็120/40นะทุกคน
หลัง14หน้า16
นี่นะทุกคนทรงก็ประมาณนี้เลย
ก็นี่แล้วก็มีเบาะ
มีเบาะลืมเบาะ
เป็นเนี่ยครับนี่ผ่าฝั่งนี้แหละ เป็นของ มาโนดพระราม4
เบาะมาโนดพระราม 4
เป็นโครงแท้โครงแท้
โครงแท้
เป็นโครงแท้ทำ อันนี้เป็น2ตอนหนา คือตอนแรกใส่บางแล้วก็ตอนแรกทรงซิ่งจ๋าใส่บางแล้ว บดตูด ก็เลยเป็นนี่ทรงหนาตอนนี้ทำเป็นทรง touring หมดแล้ว ตอนแรกที่ไปนครนายกเป็น ไอ้นี่อยู่เป็นทรงซิ่งเลย
เป็นทรงซิ่งอยู่ทรงซิ่งอยู่
ซิ่งจ๋าเลยตอนแรกเบาะบาง หน้าซิ่ง
หน้าซิ่งนะทุกคนตอนแรกนะตอนแรก ตอนนี้รถแรงเยอะครับทุกคน
รถ เดี๋ยวนี้มีแต่เวฟ4วาล์ว ก็ ประมาณนี้แหละของแต่งมีไม่เยอะมากตามสไตล์เด็ก
นี่ครับ
ๆอันนี้ถ้าเกิดว่าคิดเป็น story ของตัวเองก็คือคันนี้ก็รถคันแรก
ก็มาเป็นฟอร์ซ่าเลยนะครับทุกคน
อันนี้ก็ออก ตอน ปี2022นะอันนี้คือเจ็บใจนิดนึง ว่าออกมาประมาณ2 เดือนปุ๊บ ตัว2023เปิดตัวเลย ก็ว่าอยู่ทำไมไอ้นี่มันออกง่ายยังนู่นนี่นั่นเร่งให้ออก สุดท้ายก็เดี๋ยวปีใหม่ออกมา อันนี้ก็เป็นสีดำ RS นะล้อทองปกติ
ก็คือเป็นสีเดิมๆมาเลยเดิมๆจากโรงงานเลย
ใช่
มีอะไรนะมีโรซิงให้ใช่ไหม
ใช่รถซิงค์ตัวนี้รถซิงค์
มีโรซิงให้ตัวนี้ครับ ตัว350นะทุกคน นี่ฮะ
ของแต่งน้อยคันนี้ แต่ส่วนมากทำเครื่องมากกว่า
ใช่ตอนนี้ อันนี้นี่คือแบบว่าอะไร เดิมๆนะทุกคนมีโช้คเฉยๆมีโช้คมีท่อ
เรียบๆทำเรียบๆ ก็อนาคต
ก็ อนาคต
ก็จะทำเป็น touring อย่างเงี้ยแหละแต่ว่า ตอนนี้รถเนี่ยรถวิ่ง50,000โลแล้วเดี๋ยวดูมา นี่ครับ 48,000แล้วรถ2
ทุกคน
ปีนั้นนะวิ่ง48,000แล้ว
2 ปีนะทุกคน
ก็คือนะคือตอนแรกอะที่ทำสเต็ป open cam อะ คือก็ จะเป็น open cam กำลังอัดสเต็ปยอดฮิตเลยที่เขาจะทำกันแต่คือตอนนี้ช่างเขาไม่แนะนำว่ารถวิ่งเยอะแล้ว ก็เลยเดี๋ยว รอสัก60,000 70,000หรือไม่รอเงินถึงปุ๊บ เดี๋ยวทำลูก80เพราะช่างก็แนะนำให้ขึ้น80เลยทีเดียว
ก็คือคัน ก็คือ รอติดตามนะครับ
ใช่
รถเพื่อนผมเองฟาโลนะทุกคนทุกคนก็จะเห็นเวลาไปทริปนะ จะไปหลายๆทริปคือจะเจอเขาอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าไปกันแค่ประมาณ3คันแค่นั้นแหละ ประมาณนั้น
ก็ถ้าเกิดไปกับเจโน่คันนี้คือรถแบกเครื่องมือเลยอะ
ใช่
คือถ้าคันนี้ไม่ไปก็สายพานขาดหรือว่า ไม่ได้ไล่รถนี่คือต้องมีคันนี้เลย
ใช่ครับทุกคน
เพราะใต้เบาะนี่เดี๋ยวใส่บล็อกไฟฟ้าเดี๋ยวใส่เครื่องมือไปกัน สายพานอีก
ก็ คงมีแค่นี้แหละนะทุกคนก็คือเป็นเพื่อนๆกันเองก็จริงๆแล้วก็รู้อะไรเกือบทุกชิ้นแล้วแหละที่ทำมาแต่ก็มาถ่ายให้ทุกคนดูเผื่อทุกคนอยากรู้แล้วทุกคน ก็ ทุกคนจะสงสัยนะทุกคนทำไมผมไม่เอาเจียโน่มารีวิวเปิดรายการแรกนะทุกคนคือผมอยากจะบอกว่าผมไม่อยากที่จะเอาเจียโน่มาเปิดรายการแรกนะทุกคนเพราะเดี๋ยวแบบว่า เดี๋ยวมันจะแบบผมก็ทำเจียโน่อยู่แล้วอ่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวถ้าเอาเจียโน่มารีวิวอีกมันก็จะแบบซ้ำๆกับรถผมอ่ะผมก็เลยแบบว่าจะ เอารถรุ่นอื่นมารีวิวดีกว่านะทุกคน
เดี๋ยวจะมีรถเพื่อนอีกมี X Max อีก
จะมี X-Max คันหนึ่งนะทุกคน
ใช่ใช่
X-Max คันหนึ่งเดี๋ยวรอตามเดี๋ยว ทีหนึ่ง ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วล่ะทุกคนก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้แหละเพราะว่าของแต่งมีเท่านี้นะทุกคนคือไม่ได้แบบว่า
แต่งน้อยแต่งน้อย
แต่งเวอร์วังอะไรอลังการอะไรนะทุกคนก็
อันนี้คือเป็นแบบยังไงอะแนวทางสำหรับคนงบน้อยแล้วกัน
อันนี้คือแบบว่าคนงบน้อยนะทุกคนก็คือถ้าจะทำ Open Cam กำลังอัดใช่ไหมรวมท่อตีไปประมาณ
ใช่ อันนี้ open cam ยังไม่มีกำลังอัด
มีงบประมาณ10,000ทุกคนคือทำได้เลยนะทุกคนถ้าคนแบบว่า ไม่เน้นภายนอกนะทุกคนไม่เน้นภายนอกสวยนะเน้นแต่ภายในนะให้ภายในมันแรงๆนะทุกคนก็ดูเป็นแนวทางได้เลยนะทุกคน
Open cam ก็สู้
โอเค
พูดถึงก็สู้อะไรอะ X Max
อ่า
X Max Up CC ได้
อ่า
พอวิ่งด้วยกันได้
อ่านะครับทุกคน
อันนี้คือกล่องเดิมนะที่วิ่ง165
ของเดิมนะ
ใช่กล่องเดิมยังไม่ remap แต่คือแนะนำนะถ้าเกิดใครทำ Forza นะคือ ต้อง remap เลย
อืม
เพราะรอบมันตัดแค่9,000เอง ไล่เม็ดหายาก remap คือจบ
อืม
ไล่ง่ายๆเลย
นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนคลิปนี้ฝากรายการใหม่ด้วยนะครับทุกคนยังคิดชื่อรายการไม่ออก
<laughs>
แต่ก็ถ่ายลงไปก่อนเดี๋ยวค่อยคิดที่หลังนะทุกคน ก็ นั่นแหละครับถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็
ฝากไอ้นี่นะครับฝาก IG เจ้าของรถนะครับโสดโสด
เดี๋ยวขึ้น IG เดี๋ยวขึ้น IG เจ้าของรถไว้ให้นะครับทุกคนขึ้นเปิดวาร์ปมาให้นะทุกคน ก็นะครับฝาก มีอะไรอยากจะพูดปิดท้ายคลิปไหม
ก็เดี๋ยวว่าเจ้าของช่องก็เดี๋ยวฝากเฟซฝากอะไรคือตอนนี้ผมมี รับทำคลัตช์คาร์บอน
อ่า
คลัตช์คาร์บอนคลัตช์ทองแดงแล้วเรารถออโต้
อ่า
ผ่ารับผ่าท่อนะครับ
อ่า
ทำสี
อ่า
ก็แล้วก็ขายอะไหล่มือสอง Forza ประมาณนี้แต่หลักๆเคยคือรับทำคลัตช์กับผ่าท่อหลัก
เดี๋ยว ถ้าใครอยากติดต่อนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเฟซ แล้วก็ขึ้น IG ไว้ให้ได้เลยนะครับแล้วก็อาจจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้อีกด้วยนะครับทุกคนแต่ก็อย่าติดโทรปั่นกันนะครับทุกคนคือ
ๆ แค่เฟซกับ
ใช้โทรไว้
IG แล้ว พูดแล้วเสียวๆเลย
ใช้โทรไว้สำหรับแบบว่าติดต่อเรื่องซื้อของนะทุกคน
ติดต่อซื้ออะไร
ก็นั่นแหละครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็คลิปต่อไปเราจะไปทริปไหนหรือเราจะไป meeting ที่ไหนรอติดตามกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ